สบายดีพี่น้อง ป้องปายสู่คู่สู่คน ขณะนี้บ่าวแดงยืนอยู่ ริมถนนหลานหลวงนะครับ ทางไปสนามหลวงนะครับ อยู่อาคารใหม่ สถาบันพระปกเกล้าครับ มื้อนี้ได้มา เที่ยวงาน ในวโรกาสร้อยปี บรมราชาภิเษก งานเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบเก้า ปีแห่งการครองราชย์ ของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ประเทศไทยจัดงานใหญ่พี่น้อง การแสดง เวทีเต็มเลยครับ การแสดงของเอกลักษณ์ไทยนะครับ ศิลปะไทยอันสวยงามอ่อนช้อยครับพี่น้อง นี่คือการแสดงละครดึกดำบรรพ์ เรื่องอิเหนาเนาะครับ ตอนบุษบาชมศาล สวยงามอ่อนช้อยเป็นเอกลักษณ์ไทยพี่น้อง มาเบิ่งความงามของความเป็นไทยเนาะครับเนาะ บ่มีชาติใดสิเคลมได้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ไทย ความงามอย่างไทยครับ การฟ้อนรำของไทยเนาะครับเนาะ งานครบรอบเก้าสิบเก้าปีแห่งการครองราชย์ของพระปกเกล้านะครับ งานนี้จัดขึ้นสามมื้อเด้อครับ ที่สถาบันพระปกเกล้าครับ ใกล้ๆกับสะพาน ผ่านฟ้าเนาะครับเนาะ ทางไป สนามหลวงนะครับ เรามาเบิ่งบรรยากาศงามๆกันครับ โทษนะครับ